สวัสดีครับเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจน เอฟ ซี ช่อง YouTube ป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies ทุกท่าน สวัสดีวันเสาร์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้ก็อยู่ในโหมดของวันหยุด แต่เราก็จะพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นที่มีความน่าสนใจในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดต Set Index Report ซึ่งปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ จุด ปิดเป็นบวก สองจุดหกหนึ่ง จุด คิดเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปริมาณการซื้อขายน้อยมากเลยนะครับ มูลค่าซื้อขายรวมสุทธิ สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาท ถึงแม้ว่าเซ็ตจะปิดเป็นสีเขียว ได้แท่งเทียนสีเขียวมาแต่สถานการณ์ตลาดก็ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ สรุปยอดซื้อขายต่างชาติยังคงขาย ปิดตลาดมียอดขายทั้งสิ้น หกร้อยสิบห้าจุดเก้าแปด ล้านบาท ส่วนอีกสามกลุ่มก็ซื้อแต่มีปริมาณเบาบางทุกกลุ่ม โดยกองทุนซื้อ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ สองร้อยสามจุดสามสาม ล้านบาท และรายย่อยซื้อ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทแต่อย่างไรก็แล้วแต่มีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading สี่สิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ถูกขายออกมาก็ยังมีมากกว่าหุ้นที่อยู่ในฝั่งซื้อนะครับ หุ้นที่ถูกซื้อมากที่สุดก็คือหุ้นแจ๊สซื้อขายกันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท รองลงมาก็คือหุ้นเถ้าแก่น้อย ที เค เอ็น ซื้อขายที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท รองลงมาก็จะเป็นหุ้น เอ็กซ์ พี จี คามาด เจ ที เอส และเอเชียนหุ้น ซี เซ็ต ก็ยังอยู่ในฝั่งซื้อครับ แต่ปริมาณการซื้อขายมีเพียง สิบสอง ล้านบาท หุ้น เจ พาร์ค ก็มีมูลค่าซื้อขาย เจ็ด ล้านบาท ส่วนหุ้นตัวที่ถูกเทขายออกมา ก็ได้แก่หุ้น เอส เจ ดับเบิลยู ดี และหุ้น เอ็ม จี ไอ งบดี แต่ถูกเทขายติดลบไป สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้น ที เอ ซี ซี งบดีแต่ก็ถูกเทขาย ปิดติดลบไป ห้าสิบ สตางค์ หุ้นซันติดลบไป ห้าสิบหก สตางค์ หุ้น บี วี จี วันก่อนบวก วันนี้ติดลบอีกแล้ว ติดลบไปที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ในภาพรวม หุ้นที่อยู่ฝั่ง Top Impact Gainers ก็ได้แก่หุ้น เอ โอ ที ซี พี ออล เจ ที เอส อยู่ใน สาม ลำดับแรก ส่วน Top Impact Loser สาม ลำดับแรกก็ได้แก่ ซี พี Extra ซี อาร์ ซี และ บี ดี เอ็ม เอส หุ้นที่น่าสนใจที่ติด Top สิบ Impact คือหุ้น อี เอ ก็ยังถูกขายออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าราคา bottom ที่สุดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปจบที่จุดใด จะกลับเป็นขาขึ้นตรงไหน หุ้นที่เป็น most active มากที่สุดก็คือ ซี พี ออล มีปริมาณมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท Advance ซื้อขายกันที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท และ ซี อาร์ ซี ซื้อขายที่ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ส่วนหุ้นตัวอื่นๆที่ติด Most Active ก็ซื้อขายกันต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หุ้นที่ร่วงลงมาเยอะๆเลยนะครับ ก็ได้แก่หุ้น ซี อาร์ ซี และ ซี พี Extra ส่วนบวกมากที่สุดได้แก่ บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ บวกไป ห้า บาท หุ้นที่ติด ทเวนตี้ Top Loss ตัวแรกคือหุ้น พี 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 เอ็ม ติดลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาเกือบลงไปที่ฟลอร์ หุ้นไฮโดร วันก่อนปิดราคาที่ ceiling ส่วนวันนี้ปิดติดลบไปเกือบฟลอร์เหมือนกันนะครับ ติดลบไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น บี วี จี ก็ติดลบเยอะ มูลค่าซื้อขายสุทธิ หกสิบเอ็ด ล้านบาท ติดลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอส อาร์ เอส ราคาลงมาทำ new low แล้วนะครับ ปิดติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายกันที่ เก้า ล้านบาท เช่นเดียวกับหุ้น โปรเอ็น ราคาลงมา new low ติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายกันที่ แปด ล้านบาท หุ้น เอส ที เอ็กซ์ ก็ยังคงร่วงต่อเนื่องครับ ราคาลงมาอยู่ที่ สองบาทแปดสตางค์ ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย สิบเอ็ด ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert ในเชิงบวกนะครับ หุ้น เอ็กซ์ พี จี ซื้อขายกันที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านหุ้น รองลงมาก็ได้แก่หุ้น เอ เจ เอ ซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านหุ้น ส่วนหุ้นที่ติด Volume Alert ในเชิงลบ มีจำนวนหุ้นที่ถูกซื้อขายกันมากที่สุด ได้แก่หุ้น คิว เอช สามสิบห้า ล้านหุ้น ที เอ ซี ซี ยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้น และ ซี พี เอ็น REIT ยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้นเช่นเดียวกัน หุ้นที่ติด top gain ตัวแรก หุ้น Plus บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่มูลค่าซื้อขายเพียง สาม ล้านบาท ลำดับที่สอง หุ้นเอเชียน บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายกันที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท หุ้นที่ซื้อขายกันมากที่สุดก็เถ้าแก่น้อยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท รองลงมาก็คือหุ้นแจ๊ส ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และ เอ็กซ์ พี จี สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท สำหรับในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราก็ไปส่องหุ้นที่น่าสนใจกันนะครับ จะมีหุ้นตัวไหนติดตามกันได้เลย หุ้น ALLA บริษัท ALLA จำกัดมหาชน ALLA Public Company Limited หุ้น ALLA ปัจจุบันยืนอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ เดี๋ยวเราย้อนไปดูหุ้น ALLA ย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ กราฟหุ้น ALLA เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนหลังมาเกือบ สอง ปีแล้วครับ หุ้น ALLA ก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆ เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี จ่ายปันผลในอัตราที่ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับราคาหุ้น หุ้น ALLA เข้าตลาดมาก็ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ สี่บาทหก สตางค์ในช่วงกลางปี สอง พันสิบหก แล้วค่อยๆร่วงลงมาตามทาง จนถึงปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่มีโรคระบาดไวรัสโควิด หุ้นทำราคาลงมาต่ำสุดที่ เก้าสิบ สตางค์ จากนั้นก็ดีดราคาขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง สองบาทสี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็กลับมาเป็นขาลง ทำราคาต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น ALLA ใน Time Frame Month ถ้าเรามาดูภาพกราฟใน Time Frame Week ก็จะเห็นว่าหุ้น ALLA ปิดราคาด้วยแท่งเทียนสีเขียว ยกตัวขึ้นมาจากราคา หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว สี่ แท่งรวด แท่งเทียนล่าสุดทำราคาขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ถอยราคาลงมาที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ ราคาหุ้น ALLA bottom ที่สุดก็อยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ ภาพกราฟใน Time Frame Day ราคาหุ้นพุ่งจาก หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ผ่านแนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบ ผ่านแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบ ขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบเก้า และถอยมายืนที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ กราฟหุ้นกำลังกลับตัวเป็นขาขึ้น ช่วงที่ ALLA ลงมาทำราคา bottom ที่ เก้าสิบ สตางค์นี้ ในขณะนั้น ALLA ก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆ ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ว่าใครเก็บมาที่ราคา เก้าสิบ สตางค์เนี่ย ถือว่าเก็บหุ้นดี แล้วก็ยากครับว่าในปัจจุบันราคาจะลงมาที่ เก้าสิบ สตางค์อีกครั้ง จากนั้นเราก็เข้ามาส่องกราฟหุ้น ALLA เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คราวที่แล้วเราดูกราฟราคาหุ้นขึ้นไปชนแนวต้าน แล้วถอยกลับลงมาปรับฐานไม่หลุด หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาก็พุ่งขึ้นไปสูงเลยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week แต่ถ้ามาดูภาพกราฟใน Time Frame Day ก็จะเป็นแท่งนี้ครับ ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ แล้วถอยกลับลงมาปิดด้วยแท่งสีแดง ถอยกลับลงมาที่ฐานราคา หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ ผ่านช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน บริเวณ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ถอยกลับลงมากราฟมาจบที่ราคา หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นป๋าเนตรเทรดหุ้นก็เข้ามาส่องหุ้น ALLA อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำคลิปใน part ที่หนึ่ง ALLA จิ๋วแต่แจ๋ว แข็งแกร่ง ปันผลดี หก ปีซ้อน ราคาหุ้น ALLA เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นในขณะนั้นอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ ยังไม่หลุดฐานราคา หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ภาพกราฟใน Time Frame Day นะครับ ราคาหุ้น ALLA ก็อยู่ในกรอบล่างสุด หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ กรอบด้านบนก็ตี Horizontal Line ไว้ที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ก็ได้เข้าไปส่องข้อมูลพื้นฐานของบริษัท ในขณะนั้นหุ้นมีค่า พี อี สิบหกจุดศูนย์สาม ก็ถือว่าค่า พี อี ยังไม่แพงนะครับ พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุ จุดเก้าเก้า ราคาหุ้นต่ำ book ราคาก็เกือบจะเท่ากับราคาที่เป็นมูลค่าทางบัญชี การปันผล สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ ห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี หกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดสามห้า อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่าเบต้า ศูนย์จุดเจ็ดแปด บริษัท ALLA ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของสินค้าอุตสาหกรรม วัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร ข้อมูลการปันผลนะครับ ย้อนหลังไป ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็จ่ายปันผลดีมาตลอดเลย ปี สองพันสิบแปด จ่าย เจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ปีถัดมา แปด สตางค์ต่อหุ้น ถัดมาอีกจ่าย สิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น เอ็กซ์ พี จี ซื้อขายกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่าย ห้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งจ่ายน้อยที่สุด แต่ก็คิดเป็นปันผล สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ งบผลประกอบการของหุ้น ALLA บริษัทมีกำไรทุกปีครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทมีกำไร เจ็ดสิบสาม ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทมีกำไร หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่มีโควิดแพร่ระบาด กำไรลดลงเหลือ สี่สิบสาม ล้าน กำไรลดลงไป ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำไรก็ลดลงเหลือ สามสิบสาม ล้าน กำไรลดลงไป ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทฟื้นตัวมีกำไรเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสาม ล้าน กำไรเพิ่มขึ้นไป
ติดตามกันได้เลย
ห้าสิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาขณะนั้น หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ จ่ายปันผล ห้า สตางค์ต่อหุ้น คิดเป็น สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจ่ายปันผลในอัตราที่สูงเมื่อเทียบกับราคาหุ้น ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ในช่วงนั้นคนก็เริ่มเข้ามาให้ความสนใจหุ้น ALLA เป็นลำดับ เมื่อเข้าไปส่องหุ้น ALLA โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ออลล่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช บริษัท ALLA จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจมากว่า สามสิบ ปี ภายใต้ปณิธานอย่างแน่วแน่ในการเป็นผู้นำในธุรกิจ ระบบขนถ่ายวัสดุที่มีมาตรฐานสากลแบบครบวงจร ได้แก่เครนและรอกไฟฟ้า อุปกรณ์ช่องโหลดสินค้า ระบบการจัดการคลังสินค้า โซลาร์เซลล์ ระบบที่จอดรถอัตโนมัติ และงานบริการหลังการขาย โดยธุรกิจงานระบบการจัดการคลังสินค้าข้างต้น เป็นการให้บริการอันเกี่ยวข้องกับคลังสินค้าและโลจิสติกส์ ซึ่งเกิดจากการต่อยอดทางธุรกิจ อุปกรณ์ช่องโหลดสินค้าของบริษัท เพื่อบริษัทสามารถให้บริการแก่ลูกค้าได้อย่างครบวงจร ส่วนข้อมูลของหุ้น ALLA ในเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ลักษณะธุรกิจเป็นผู้นำเข้า ผลิต จำหน่าย และติดตั้งอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ได้แก่เครนและรอกไฟฟ้า สะพานปรับระดับและประตูอุตสาหกรรม ม่านริ้ว พี วี ซี และม่านตัดอากาศ ระบบการจัดการคลังสินค้า และระบบโซลาร์เซลล์สำหรับเพื่อใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมและคลังสินค้า หรือสถานประกอบการต่างๆ รวมถึงมีการให้บริการต่างๆ ได้แก่ บริการหลังการขาย เช่น งานซ่อม งานเปลี่ยนอะไหล่ งานบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และบริการศูนย์ฝึกอบรมการใช้เครน ข้อมูลของบริษัทเมื่อเทียบกับข้อมูลในคราวที่แล้ว บริษัทมีค่า พี อี น้อยลง แต่ค่า อาร์ โอ เอ กับค่า อาร์ โอ อี เพิ่มมากขึ้น คราวที่แล้ว พี อี อยู่ที่ สิบหก เท่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ก็อยู่ในช่วงของ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่คราวนี้ค่า พี อี อยู่ที่ สิบสอง เท่า อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ ผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทเติบโตขึ้นอย่างชัดเจน จากกำไร สาม ล้าน กำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้า ล้าน คิดเป็นกำไรที่เพิ่มขึ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ การปันผลครั้งก่อนที่ ห้า สตางค์ต่อหุ้น ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ด สตางค์ต่อหุ้น เมื่อย้อนกลับไปดูผลประกอบการงบการเงินไตรมาสที่สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากข้อมูลที่แสดงในอินโฟกราฟิก บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นมา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นก็พุ่งปรูดปราดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ แล้วก็ถอยกลับมา ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราก็ดูไปแล้วเมื่อครั้งก่อน ถัดมางบการเงินไตรมาสที่สี่ ผลประกอบการรวมของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบไตรมาสที่สี่ ออกมาไม่ค่อยดี กำไรลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผลรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทยังกำไรเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นก็ยังตอบสนองได้ดีนะครับ ทำราคาสูงขึ้นไป แต่ก็ถอยกลับลงมา ถัดมาในช่วงของไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงวันถัดมา หลังจากประกาศงบการเงิน ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ประกาศงบการเงิน สิบ พฤษภา ขึ้น เอ็กซ์ ดี สิบเอ็ด พฤษภา แต่ราคาหุ้นไม่ได้เกิด dilution effect แถมในวันถัดมาก็เปิดราคาสูง แล้วก็ปิดราคาที่อยู่ที่ปลายแท่งเทียนของวันก่อน ช่วงนี้ก็ถือว่าปันผลฟรี แต่ถัดมา dilution effect ก็มาเกิดทีหลัง ราคาหุ้นลงมาที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ซึ่งเป็นฐานราคาต่ำสุดในขณะนั้น แป๊บเดียวก็เด้งกลับคืนไป แต่ราคาก็มาหลุดโลตรงนี้ครับ หลุดลงมาถึง หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ หลุดลงมา สาม ช่อง แล้วรีบเด้งกลับคืนขึ้นไป จาก ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเข้ามาส่องหุ้น ALLA อีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเราได้ส่องไปแล้ว ขึ้น XD ไปแล้ว ราคาหุ้นร่วงลงมาปรับฐาน โดยลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ พอถึงช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ราคาหุ้นเปิดแก็บกระโดดขึ้นไป ไตรมาสที่สอง บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นเปิดสูงแล้วก็พุ่งขึ้นไป แต่ก็ลงมาปิดราคาต่ำ แต่ยังอยู่เหนือแก็บในวันถัดๆมาก็ยังไม่ลงมาปิดแก็บ แถมทะยานขึ้นไปต่อเนื่อง จนแท่งแดงแท่งนี้ครับ พุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบหก แต่ถอยกลับลงมา ปิดต่ำกว่าราคาเปิด ราคาเปิด หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด ราคาปิด หนึ่งบาทสี่สิบหก ก็เลยกลายเป็นแท่งแดง จากนั้นก็ถอยกลับลงมา แท่งแดงแท่งนี้ครับ แหย่ขาลงมาที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ แล้วรีบชักกลับ ถัดมาก็ทำราคาร่วงลงอีก มาอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ไม่หลุด หนึ่งบาทสามสิบสาม แล้วเด้งกลับคืนขึ้นไป ซึ่งในช่วงนี้มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ไตรมาสที่สาม บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ราคาก็พุ่งขึ้นไปอีก แล้วถอยกลับลงมา ไม่หลุด หนึ่งบาทสามสิบสาม คราวนี้พุ่งขึ้นไป ทำไฮสูงสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ แล้วถอยกลับมาที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ ข่าวของบริษัท ALLA ที่สำคัญในช่วงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ALLA ส่งบริษัทย่อย คว้างาน การไฟฟ้านครหลวง ลุย อี วี Charger หุ้น ALLA ก็ได้งานในการติดตั้งหัวชาร์จแบตเตอรี่ อี วี เมื่อมีข่าวดี หุ้น ALLA ก็ตอบสนองกับข่าวดี ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปจาก หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ ขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ แต่ขาลงลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วปิดท้ายตลาดขึ้นไปยืนที่ราคา หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ เมื่อไปดูข้อมูลของบริษัท ค่า พี อี ของหุ้น ALLA ก็ยังอยู่ที่ราคาต่ำๆ แต่ราคาหุ้นสูงเกินกว่า Book Value ขึ้นไปนิดหน่อยแล้ว อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ก็เพิ่มขึ้นมาแตะระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนี้ของบริษัทก็น้อยนะครับ กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดี จากนั้นก็ติดตามมาส่องหุ้น ALLA เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ แปด มกราคม ราคายังอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก จากแท่งเทียนแท่งนี้ให้หลังมาสัปดาห์เดียว ราคาหุ้น ALLA พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ แล้วถอยกลับมาอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้ว rebound ขึ้นไป แท่งเทียนสุดท้ายแท่งนี้ครับ เปิดกระโดดขึ้นไป ไปปิดที่ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ คราวนี้มาส่องหุ้น ALLA จนถึงราคาปัจจุบัน แท่งเทียนที่เปิดโดดขึ้นไปแท่งนี้ครับ เป็นแท่งเทียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ จากนั้นหุ้นยังพุ่งไม่หยุด ขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ สองบาทแปด สตางค์ แล้วถอยกลับมาที่ หนึ่งบาทหกสิบแปด rebound กลับขึ้นไป แล้วก็เปิด gap กระโดดลงมา เป็นแท่งแดงแท่งนี้เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม แล้วก็มาได้แท่งเขียวแท่งนี้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ถ้าเราย้อนกลับไปบริเวณนี้ประกาศงบไตรมาสที่สอง งบออกมาดี บริษัทมีกำไรมากขึ้น ราคาหุ้น ALLA ก็ตอบสนองทิศทางไปทางเดียวกันกับงบการเงิน ถัดมาในช่วงนี้ประกาศงบไตรมาสที่สาม บริษัทยังมีกำไรเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นก็ยังตอบสนองไปในทิศทางเดียวกันกับงบการเงิน ถัดมาในช่วงนี้ประกาศงบไตรมาสที่สี่ และงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นก็ยังตอบสนองไปในทิศทางเดียวกันกับงบการเงิน แล้วก็พุ่งทะยานไม่หยุด สามารถดันราคาขึ้นไปในโซน สอง บาทได้ แต่ก็ไปได้แค่วันเดียว หลังจากนั้นก็ถอยกลับลงมา จนสุดท้ายก็มาขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับการประกาศงบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคม ก็มี Dilution Effect เป็นเรื่องปกติ หุ้นขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จ่ายปันผล สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น แต่ว่าหุ้นมี Dilution Effect มากกว่า สิบสอง สตางค์ เปิดแก็บตรงนี้ลงมาแล้วก็ราคาหุ้นก็ยังร่วง หลุดมาที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ จนมาถึงวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม ราคาหุ้นเปิดมาช่วงเช้า เปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ก็ถือว่าราคาไดลูทลงมา แล้วรูดลงไปจนถึง หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ จากนั้นมีการซื้อคืนแบบเร่งด่วน จนท้ายตลาดขึ้นไปปิดที่ราคา หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ได้แท่งเทียนแท่งสีเขียว ที่น่าสังเกตก็คือเมื่อมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี และการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่ง เอ็กซ์ ดี แน่นอนแหละว่าต้องมี dilution effect แต่การประกาศงบไตรมาสที่หนึ่ง งบไตรมาสที่หนึ่ง ออกมาดีนะครับ บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Market Makers ถีบราคาหุ้นร่วงลงมา ถือว่ามี dilution effect สอง จังหวะ ก็คงได้โอกาสขายหุ้นลงมาทำกำไร แล้วรีบเก็บซื้อคืนขึ้นไปในราคาต่ำๆ ก็ถือโอกาสอัปเดตข้อมูลผู้ถือหุ้น อัปเดตล่าสุด เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้น ALLA มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบ คน มีรายย่อย สี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน free float คิดเป็น สามสิบห้าจุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ยังคงเดิมนะครับ นายองอาจ ปันทุยากร ถือหุ้น สามสิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สองกับลำดับที่สามก็เป็นคนในตระกูล ปันทุยากร รวมสามคนถือหุ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลของบริษัท หุ้น ALLA มีค่า พี อี เก้าจุดแปดหก พี บี วี หนึ่งจุดหนึ่งห้า อัตราปันผลเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดสองสี่ นี่ยังคงน้อยเหมือนเดิม อี พี เอส กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ค่าเบต้า ศูนย์จุดห้าแปด ดูข้อมูลตรงนี้แล้ว หุ้น ALLA ก็เป็นหุ้นตัวเล็กที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ถ้ามาดูอินโฟกราฟิกในเรื่องงบการเงิน ปีที่แล้วรวมทั้งปีบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่หนึ่งนี่ก็กำไรบวกขึ้นไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว การปันผลของหุ้น ALLA ปันผลครั้งนี้ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เท่าที่เคยไปส่องหุ้น ALLA มา หุ้นไม่มีการเพิ่มทุน ไม่มีออก warrant ธุรกิจก็ไปได้ด้วยดี แถม story ปัจจุบันบริษัทย่อยก็ยังมาได้งานเกี่ยวกับหัวชาร์จแบตเตอรี่ รถยนต์ อี วี ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ตามภาพกราฟปัจจุบันนี้เราก็จะพบว่าฐานของรอบหุ้น ต่ำที่สุดเลยก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ โอกาสน้อยมากครับที่จะหลุดลงมาถึง หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ทั้งๆที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นถูกเทกระจาดลงมาที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ แต่มีคนเก็บหุ้นซื้อคืนขึ้นไป หุ้นราคาปัจจุบันมีมูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ก็ราคาสูสีกันเลยนะครับ ใครเก็บได้ที่บริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ จนถึง หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์เนี่ย ก็ถือว่าเก็บได้ที่ราคา bottom แล้ว ถือกินยาว รอปันผลในปีหน้าก็ยังได้ ถ้ามาดูหุ้นใน Time Frame Week หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ก็อยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ถ้ามาดูกราฟใน Time Frame Month Bottom สุด เก้าสิบ สตางค์ ก็อดอิจฉาคนที่เก็บที่ เก้าสิบ สตางค์ไม่ได้เลย ใครเก็บได้ราคานี้ถือว่ามีความสุขได้หุ้นดี จบการส่องกราฟหุ้น ALLA ไว้แต่เพียงเท่านี้ ส่วนใครอยากจะ trade หุ้น ALLA ก็ตีแนวรับไว้ สอง แนวครับ แนวแรก หนึ่งบาทสี่สิบห้า แนวที่สอง หนึ่งบาทยี่สิบเก้า แต่หุ้นจะลงมาให้เก็บหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าลงมาที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ก็ยิ่งดี แต่ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็เคยเก็บหุ้น ALLA มาตั้งแต่ราคาประมาณ หนึ่ง บาท แล้วก็เล่น trade เก็งกำไรไปซะหมด ปัจจุบันก็ได้จังหวะเมื่อวันศุกร์เข้าไปเก็บหุ้นมาได้นิดหน่อย แต่อยากเก็บได้ที่ราคา เก้าสิบ สตางค์ ยิ่งเก็บหุ้นตัวนี้ราคาต่ำได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เก็บแบบสาย วี ไอ ก็ยังได้ ถ้ายังปันผลได้ดีในระดับปัจจุบัน ใครจะเก็บแบบ ดี ซี เอ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ยิ่งราคาหุ้นลงมาต่ำๆก็ยิ่งดี ส่วนใครจะ trade เก็งกำไรก็มีอยู่ สอง แผน แผนแรกคือบริหารความเสี่ยงด้านล่าง ถ้าซื้อแล้วหุ้นไม่ไปก็ stop loss แต่แนว stop loss มันจะอยู่ลึกนะครับหนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ แต่ถ้าใครจะใช้แผน สอง คือบริหารความเสี่ยงด้านบน ถ้าซื้อแล้วราคาหุ้นปัจจุบันหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด หุ้นทะลุแนวต้านหนึ่งบาทห้าสิบเก้า หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด และหนึ่งบาทหกสิบห้า ก็หาทาง take profit อย่าปล่อยให้กำไรเป็นกำไรทิพย์ สังเกตดูหุ้น ALLA นะครับ ตอบสนองกับงบการเงินได้ดีมาก ส่วนเมื่อมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ราคาหุ้นก็ตอบสนองกับการจ่ายปันผล และมี dilution effect เป็นปกติ ยกเว้นในเคสของปัจจุบันนี้แหละครับ เพราะว่ามันมี dilute สองเด้งเลย เด้งแรกขึ้นเครื่องหมาย XD เด้งที่สอง ตอบสนองต่องบการเงินไปในเชิงลบ แต่ท้ายตลาดก็ตอบสนองในเชิงบวก ใครมาเก็บราคา bottom ของเมื่อวันศุกร์ก็สบายตัวไปได้กำไรเยอะเลยนะครับ เปิดตลาดในสัปดาห์ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ